โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เฮ้ยแล้วอะไรทำไมหน้าเขามันขาว อะไรอย่างนี้เนี่ยเอ้ย
เธอทาแป้งไง
เออนั่นแหละมาทาให้เขา
เธอทาเอง เขาใส่แป้งไว้ในกระเป๋าเนี่ย แล้วเธอก็แอบเอากระเป๋าเขาไปแล้วเธอก็เอาไปทา
ก็ติ่มอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้จะชิงบ้านสามทุ่มใช่ไหม
โอ้ย
พรุ่งนี้ไม่ได้เจอกัน
ทำไมอ่ะ พี่ยาวิ่งนี่ตำรวจตำรวจยึดใช่ไหมเธอ ไม่เอาดีกว่า
ถูกต้อง
ว่าจะจบ ว่าจะจบแคป ไม่จบละ เดี๋ยวโดนจับ ไปไหนดีอะเธออยากไปไหนไหม
ไม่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 เธอไปพักได้ละดึกละ
ทำไมอ่ะ
มันดึกแล้วไงจะได้พักผ่อน หาหลับหานอนได้ละ
เธอดูช้างเขาดิมันแปลกๆปะ
ไม่นะ
ไม่เหรอ
ใช่น่ารักจะตาย ทำไมอ่ะ
ถามเฉยๆ
น่ารักเกิน ค้างอ่ะ
ช้างเหรอ
ใช่
โอ้ ไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตลอด
ปกติจะบอกว่าเขาน่ารัก
เหมือนเดิมตลอดตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้
ไม่เหมือนน่ะ ตอนนั้นผอมกว่านี้ตอนนี้ด้วนไปหมดนะ
ของกินมันอร่อยนี่หว่า กินนะเว้ยไม่ได้ดม
เธอพรุ่งนี้เธอมาตอนไหน เขาเด้าเมืองไม่ได้นะบอกไว้ก่อน เขาไม่ให้เด้าเมืองเลยจนกว่าจะแข่งเสร็จแล้วก็คือทั้งลีก็คือพรุ่งนี้มาไม่ได้จนกว่ารีเที่ยงคืนอ่ะ
เข้าเมืองไม่ได้ อืมก็นั่นแหละเขาถึงบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เจอ
ใช่
ไม่เป็นไร เป็นไรไหมไม่ได้เจอกันเป็นไรไหม
เป็น
ไม่ใช่ชินไปแล้วเหรอ แต่ว่าไม่ได้เจอจนชินอะไรเงี้ย
ชินมาแล้ว แต่แต่ว่าไม่เราก็อยากเจอ ชินแล้วเดี๋ยวว่าลองเจอดอกเจอที่นา
เสียใจเสียใจที่ทำให้ชินน่ะ เขาไม่ได้อยากจะให้ เธอชินนะเว้ย <laughs> ไม่ดีเลยเนาะ เธอว่าไหม
ให้ทำไงล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันไม่ดีเลยเขาไม่อยากให้เธอต้องมาชินอะไรแบบนี้ มีนงมีหนุ่มมาจีบบ้างไหมล่ะ
เด้อ
เราเป็นไง
โอ้โหมันสวยเนาะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจไง
ไม่ได้สนใจคือ ไม่ได้คุย
ไม่ได้สนใจไงคะ
ครับ
ไม่มีใครจีบเขาติดสักคนน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่มีใครแปลกเหมือนเธอเลย
เขาปกติอะนะทุกวันนี้เขากลับมาเป็นคนปกติแล้วนะครับ
ไม่เอาดิอยากเป็นปกติ เขาไม่อยากให้เธอเป็นปกติอ่ะ
ทำไมจะให้เขาเป็นคนเบอร์เบอร์บ้องบ้องเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ เขาชอบที่เธอเป็นแบบนั้นน่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น แล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นแล้วทำไมตอนนี้เขาถึงเป็นแบบนี้วะ
เออทำไมเธอไม่ไม่เป็นแบบนั้นแล้วล่ะ หรือเธอไม่กล้า เธอไม่กล้าใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่เชิงนะแต่ว่า
ไม่อะมันใช่เลยแหละว่าเธอกลัวเขาไง
กลัวเขากลัวเธอทำไม
เธอกลัวเขานี่นะ
กลัวทำไม
กลัวเขาจะโดดไงกลัวเขาจะดังนั้นดังนี้ดังนู้นกลัวเขาจะบ่นกลัวเขาจะเสียใจ
เขาน่าจะคิดเยอะไปมั้ง อาจจะใช่หรือเปล่าไม่รู้ เขาเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า ทำไมเขาถึงไม่เป็น เหมือนตอนนั้น
เธอเขาเล่นไม้โหดแล้วนะ เขาเล่นโหดมากอ่ะ
ใช่เหรอ พรุ่งนี้ก็ซัดหมดเลยดิถูกปะ <laughs> จะตาย อีกทีเดียวตายแล้ว ตีเขาทำไม
เขากำลังซ้อมอยู่ ทำไมเขาตีไม่ได้แล้วอะ เอ้า เธอมันมี exclusive ทำใหม่ด้วยนะ
เขาเห็นแล้ว
เธอซื้อสิเขาอยากขับ
เขาขอเวลาสามชาติในการเก็บตังค์
สามชาติ
ใช่
ทำไมนานจังอ่ะ
รอได้ไหม
ไม่ได้ ใครรอก็รอเหอะหนูไม่รอนะ
คนรอก็ท้อเป็นนะเนาะ
ใครเขาจะรอว่าสามชาติภพเนี่ยตายแล้วก็เกิดเป็นร้อยปีตายแล้วก็เกิดอีกแล้วก็เกิดอีกกว่าจะได้ exclusive กว่าจะได้ exclusive น่าจะไม่มี exclusive นะรุ่นนั้นน่าจะ ขับ
น่าจะมีแต่เอ็กซ์คลูซีฟอะแต่ไม่น่ามีเธอละถ้าจะสามชาติอะ
อย่างอื่นนะ เออ แล้วมีใครคือเดินจะมีคนอื่นใช่ไหมแล้ววันนี้ถ่ายรูปติดใครมา
ถ่ายรูปติดใคร
ไอคนนั้นมันเป็นใครผมลำอ่ะที่เธอถ่ายรูปติดมาใคร ที่ช่างอ่ะ
คืออะไรแล้วแล้วทำไมถึงเพิ่งมาพูดทำไมไม่พูดตั้งแต่
ก็เขาพูดไม่ได้เขาลืมเขาขี้ลืมจะตายทุกวันเนี่ยเขาต้องจำอะไรบ้างได้ตีนางเธอรู้ไหมว่าเขาปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนเขาเองคนนั้นเพื่อนเขา
แล้วทำไมต้องไปด้วยกันเขาไม่รู้จักเพื่อนเธอชื่ออะไร
ได้เจอหน้ากันบ้างหรือยังล่ะจะเอามาให้รู้จงรู้จักก็ไม่
ชื่ออะไรล่ะเธอไปมีเพื่อนแล้วไม่เลือกคบเพื่อนผู้ชายบ้างเหรอเพื่อนเธอมีแต่ผู้หญิงตลอดเลยเธอเป็นอะไร
เอ้ยใจเย็นๆนะ ไม่คือเพื่อนผู้ชายก็มีแต่ว่า ไป มันก็ทำงานไงทำงานของมันแต่มีเพื่อนผู้หญิงที่ว่างก็เลยไปกับเพื่อนผู้หญิง
แต่มันไม่สมควรไงเธอเป็นผู้ชายอ่ะ
เขาก็ไม่รู้จะทำงานกับใครนี่นา
ผู้ว่ากับผู้ชายไง ใครก็ได้ น่ะไปเจอเขาก็ชวนเขาไปสิ พวกเธอไปกับผู้หญิงทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้จักกันจะให้ไปชวนยังไง
แล้วชื่ออะไรผู้หญิงอ่ะ
เอ้ยทำไม่ได้แล้ว
เอ้าไปทำงานกับเขาแต่จำเขาไม่ได้เหรอฮะ
เป็นเป็นหมอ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 
ใครล่ะชื่อ
ชื่อเขาเขา
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเจเจอะไรสักอย่าง
แล้วทำไมไปไปอยู่กับเขา
จำไม่ได้ ก็เพื่อนกันไงเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วไม่ต้องอยู่ด้วยกันเหรอ
ก็เลย ไม่ก็เพื่อนว่างกับเพื่อนว่างไงก็เลยไปทำงานด้วยกัน
ขนาดชื่อเขายังไม่รู้แต่บอกเขาเป็นเพื่อน
เธอนี่ไงชื่อเจเจเน็ตอะไรสักอย่างเป็นหมอ
พี่เจเน็ตเหรอ
ใช่ ใช่เหรอ
เพื่อนจริงหรือเปล่า
เพื่อนก็ไปถามสิเอาไปถาม
เอาเธอไปเอามาเลย
ไม่อยู่ตอนนี้ไม่อยู่ไปนอนแล้ว
เขาก็ไม่เอามาน้องไม่อยู่ตอนไหน
ไม่ ก็ไม่ปกติมาพีคไทม์ไง
ทำไมเราต้องไปกับเขา วะ
ไม่ใช่ ไม่เธอก็เธอรู้จักเหรอ
ฮะ ไม่รู้อ่ะ เขาคุ้นคนชื่อเจเน็ตเขาเคยมีเพื่อนชื่อเจเน็ตแต่เขาไม่รู้ว่าคงเดียวกันหรือเปล่าแต่เขามีที่ต่างประเทศ
ไม่ใช่หรอก
เลิกคบไปเลยนะเพื่อนผู้หญิงอ่ะเนี่ยไปกับแคทก็แคทไปกับพี่เคฟหน่อย
ไปไหนมิ
ไม่
ไปเวลาพี่เคฟอยากไปไหนก็ไป
มัน คือจะไม่ให้เขาไปกับผู้หญิงเลยถูกไหม
ว่าเขาไม่ชอบอ่ะ
ไม่ใช่ก็จริงๆก็ตอนแรกก็ชวนไอ้ทูแล้วแต่ไอ้ไอ้ทูมัน
ถ้าเป็นผู้หญิงที่เขารู้จักที่เธอมาแนะนำแล้วก็ได้ แต่นี่เขาไม่รู้จักใครก็ไม่รู้เขาคิดไม่ดีกับเธอหรือเปล่าเขาแอบชอบเธอหรือเปล่าก่อน
ใครจะมาแอบชอบเขา
เยอะแยะ
มันใครมันจะตาบอดหลงผิดขนาดนั้นเขาถามจริงๆเหอะ
เอ้า เขาไง เธอว่าเขาเหรอฮะ
อินอินอินเลยอิน
เธอว่าเขา
เปล่า
อิน
เหรอ
เปล่าเขาล้อเล่น แม้มันไม่มีหรอกเอาตรงๆอ่ะใครจะมาชอบ กำไรเขาใส่ตลอดเขาก็รู้หมดแล้วว่ามีแฟน
ใส่เนี่ยก็บอกได้ว่าอ๋อใส่เล่นๆค่ะขนาดเขายังพูดเลย
ฮะ
ไม่ใช่พูดกับเพื่อนไงแบบเพื่อนอะแบบพี่วิลเลียมอะไรเงี้ย บางทีแบบเพื่อนป้าถามเนี่ยเราก็จะบอกไม่ได้ไงเดี๋ยวป้าดู ถูกไหมล่ะ
อ่า
ถูกไหม นี่ถูกเสมอ
ถ้าหนุ่มถามอะ
หนุ่มถามก็บอกว่าอ๋อใส่คู่กับแฟนค่ะมีแฟนแล้วค่ะ
จริงหรือเปล่า โกหกไหม
จิ ม จะโดดกทำไมโดดกแล้วได้ตังค์เปล่า เออก็ไม่ได้
ถ้าได้ตังค์ก็จะโกหกใช่ไหม
ฮะ
ถ้าได้ตังค์ก็จะโกหกใช่ปะ
ก็จะดูดูถ้าได้ตังค์อ่ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าแล้วแต่
แต่มันไม่ได้ตังค์ไงเออ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เอาเธอมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งแต่ในใจเราจริงๆมันก็เป็นแบบนั้น
แล้วความรู้สึกเขาล่ะ
เธอไม่รู้สึกหรอกว่าเธอไม่รู้
เออว่ะ
ใช่
เออ
ถ้าเขาไม่บอกเธอเธอก็ไม่รู้นี่นา
เอออันนี้ดีเอ้ยเดี๋ยวเขาไปใช้บ้างดีกว่าเนี่ย สุดยอด
อะไรนะ
เดี๋ยวมันอย่าใช้นะมันมันไม่ดี
หายอะ
ใช่
คือผมตะเกียบ
มีแฟนแล้วก็บอกมีแฟนแล้ว ใช่เขาจะไปโกหกว่าไม่มีแฟน มีแต่คนไม่ดีเท่านั้นแหละที่เขาทำกันอะ มีแต่พวกแบบ
ว่าเจ็บคอ
อ๋อเจ็บคอเหรอ
โอ้ยน้ำก่อน
อ๋อโอเคโอเค นึกว่าแบบมันไปสะกิดโดนอะไรหรืออะไรยังไง
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ
มันไม่ได้ไปสะกิดโดนอะไรใช่ไหม
มันมาเกี่ยวกับเขาเขาฟังเฉยๆเขาเจ็บคอพอดี
อ๋อ เธอไม่ทำอยู่แล้วเขารู้
ถูกครับ พี่พา
อืมอืมอืม
ปากฉลามกี่ทีนะ
ห้าสิบห้าแล้ว
ทำอะไร
พี่ปากฉลามนี่ทีหนึ่งมันเท่าไหร่
อุ้ย
เก้าแสนล้าน
หนูให้หนูให้อะเก้าแสน
อะไรนะ
เก้าเอ็มพี่ไปตีเลยสิบที
ฮะ
ไปดิปะ ไปกันปะ
เลขบัญชีอะไร
เกียวตอนนี้ เลขบัญชีสามเจ็ดห้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบสี่เก้าสี่สามสิบสอง สามสิบสองพอ สามสี่ทีพอ
เอาขึ้นมา
พี่กระเป๋าอะไร
อะไรพี่สินไปก่อนเลยพี่ ผมรอนี่
โอเคโอเค
เอากระเป๋าอะไรล่ะ
ผมไปฟัง นะ
อ๋อสามหกเหรอ
สามเจ็ดห้าเกียวจะให้อะไร
และสามห้า
จะให้อะไรครับ
เก้า เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบสี่เก้าสี่
แต่พ็อปติดมืออะ
เก้าห้าสี่สิบ ใช่ปะ
อะไรสี่สิบ
อ๋อเก้าห้าสี่ห้าเหรอ พี่เก้าห้าได้สี่เท่าไหร่
เก้าห้าสี่ห้า เก้าห้าสี่สิบห้า เราจะให้ตีจริงเหรอมันไม่ติดนะเว้ย แบบไม่มีทางติดอ่ะ
เอาไม่แน่ไง พี่จะบอกอะไรอ่ะ
เปลือง สามเจ็ดห้ามันไม่ติดเลยดินี่ตีมาเป็นปีแล้วนะเว้ย
ไม่มีไม่ได้ เอาใหม่
สามเจ็ดห้า ถามจริงให้อะไรจริงเหรอ ให้ไปตีเลยนะ
ใช่เอาไปตีเลยหนูให้
สาระเอาดี
จริง หนูจะโดนดกทำไม
ๆปั่นไหมเนี่ย ปั่นไหมเนี่ย
เราปั่นได้อะไรห้าที หนูให้พี่ห้าทีไง
อุ้ย จริงไหมเนี่ย
จริง
แล้วมันไม่ติดอ่ะ
ไปตีรู้เรื่องของมึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่แม่จ๋าขอบคุณครับแม่
ถือว่าเป็นค่าครูไง
ขอบคุณครับแม่
เพราะพี่สอนหนู
รักแม่ครับ
พี่สอนหนูไง
แต่เราสอนไปรอบนึงแล้วนะที่บีจีตอนอยู่บีจีอ่ะเจอลืมหมดอ่ะ
ถือว่าเป็นค่าครู นั่นแหละ นั่นแหละหนูก็บอกแล้วก็มามันนานแล้วไงอันนี้พี่มาสอนใหม่ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรก็เดี๋ยวหนูให้พี่สอนอีกไง
อืม ได้
โอเค
ขอบคุณครับ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วครับ
หากูคุ้มละ
ไปไปนอนได้แล้ว
นะ
เจอกันครับ ไปแล้วเด้อ
เอา สบายแล้วเหรอครับ
เธอจะไปยัง
ง่วงยังอ่ะ
อืมไม่ง่วง
เพราะว่าจะไป ร้านเกมก่อน ไม่รู้เพื่อนอยู่เปล่า
ได้ โอเค
ถ้าไม่อยู่แต่เขาไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเขากลัว
กลัวอะไร
กลัวผีอ่ะ
<laughs>
เพื่อนอยู่เปล่าวะ
ไปดีกว่า ไปแล้วนะ
ครับ ฝันดีนะครับเธอ
ขอกอดก่อน
กำลังใจเขาอ่ะแบบไปเล่นบ้านเนาะ
มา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 
มาก
สู้ๆนะครับ
ครับ มาก เธอเล่นเปล่า
เล่นเปล่าไม่เล่น
โอ้ปอดแหกว่ะ
เขากลัวผี
ปอดแหกไม่ได้คนปอดแหก
ไปละ
ครับ
ขาวเจอกันนะ
ครับ
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายค่ะ ที่รัก
ไปเธอพูดแบบ ไม่รู้เขาไม่ชินกับเธอพูดขาพูดขากับเขาอ่ะใช่เขาเขา
พูดค่ะเหรอ เออเขาอะไปอยู่ที่นู่นแล้วเขาก็พูดค่ะพวกเขาอะไปไปอ้อร้องไงเขาก็ต้องทำบิดบิดตัวแบบเนี้ย สวัสดีค่ะเนี่ยพวกเขาต้องเป็นอย่างเนี้ยทุกวันเลยเขาก็เลยติดค่ะเนี่ย
ไม่เอา อะ ไม่เอาอ่ะเขาเขาเขาไม่ ไม่ชินอ่ะ รู้สึกว่ามันแปลกๆพอแล้ว
ไม่รู้แหละเธอต้องรับให้ได้ว่าเขาจะเป็นอะไร เธอต้องรับให้ได้ เธอรับเขาได้ไหม เขายังรับเธอได้เลยนะ เธอเธอทั้งปัญญาอ่อน
ฮะ เธอติปัญญาอ่อนน่ะ
ตังก็ไม่มี เลี้ยงเขาก็ไม่ได้
ทำไม
เขายังรับเธอได้เลย
โอ้ โห
เธอลองคิดดู
แรงจัง
เออ
มันแทงใจดำอ่ะ
แล้วเขาเออเหรอนี่เธอรับเขาไม่ได้เหรอ
เจ็บ
เจ็บยังไงก่อน
เข้าไปถึงกระดองหัวใจ
เธอมีกระดองด้วยเหรอหัวใจเธออะ
มีลองจับดูดิ
ไหนอ่ะ
จับดู มีอยู่
จับไม่ได้อ่ะ ไหนดูดิ
เห็นไหมรู้สึกไหม มันจะนิ่มๆหน่อยอ่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ยมันจะนิ่มๆหน่อย
โอ้ นั่นมันกระดองอะไรที่มันนิ่มจังอ่ะ
มันมันหลับอยู่ไงเธอมันยังไม่ตื่นอ่ะ
ไม่น่าใช่กระดองนะ กระดองมันต้องแข็ง อันนี้มันมันนิ่ม
ไม่กระดองมันนอนดึกๆแล้วมันก็นอนเหมือนคนเรานี่แหละ มันก็มีหลับมีนอนบ้าง เดินดีๆดี
เธอ อย่าว่าเขาเขา เขาแบบ เธอไม่รู้เขาแบบมือตบนะเนี่ย
โคตรน่าโดนรถชนเลยว่ะ
ว้ายแมลงสาบ
ไม่รู้อันเนี้ย
มึงเป็นเชี่ยอะไรเกลฮะ
พี่พาช่วยเดวด้วย
มึงเป็นเชี่ยอะไรฮะมาถึง
พี่พา
มาถึงก็โหยหวนอะไรก็ไม่รู้ฮะเป็นไรฮะ
โอไปพาไม่ไม่เอาดูสักบาท
มิเกลหมิ่นขายขาย ขายขาย ขายเฮียอะไรวะเทอร์โบ
ขายเหี้ย ใครขายเหี้ย
เอาเอามึงอะไข่เชี่ย
หมิ่นหมิ่นขายเทอร์โบ